กับเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดมหาสารคามพรรคเพื่อไทย วันนี้นะครับ ผมจะได้กราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังรัฐบาล ที่วันนี้เนี่ย ทางรัฐบาลได้เสนอ ร่างพระราชบัญญัติโอนงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2563 เนี่ย มาให้สภา ได้พิจารณานะครับว่า ในการโอนงบเนี่ย ยอด รวมนะครับประมาณ 88,000 ล้านเนี่ย เพื่อเอาไปช่วยนะครับในเรื่องของโควิดไปช่วย เหลือประชาชนอย่างเร่งด่วน ซึ่งท่านประธานครับ ผมอยู่สภาแห่งนี้มาตั้งแต่ปี 2544 ก็เพิ่งเคยมีครั้งแรกเนี่ยนะครับที่มีการโอนงบแบบนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ผมก็เห็นด้วยนะครับที่ว่ามีความจำเป็นที่จะต้องหาเงินนะครับไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เขากำลังเดือดร้อนจากปัญหาโควิดแต่ท่านประธานครับ การใช้เงินเนี่ยเที่ยวนี้เนี่ยมันต้องระมัดระวัง และก็ต้องมีความรอบคอบนะครับว่า เงินที่นำไปใช้เนี่ยมันต้องเกิดประโยชน์อย่างสูงสุด คราวนี้เนี่ยในหนังสือเนี่ยนะครับ ที่ผมกำลังจะอภิปรายต่อไปนี้ท่านประธาน ว่าการโอนงบเนี่ยนะครับ มันไม่โปร่งใสครับท่านประธาน ไอ้ที่ควรที่จะตัด เอาไปช่วยโควิดก็ดันไม่ตัด แต่ไอ้ที่ไม่ควรจะตัดเนี่ย ก็ดันเอาไปตัด ท่านประธานครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยพรก.เงินกู้ 1.90 ล้านล้านเนี่ยนะครับ เงินกระตุ้นเศรษฐกิจ 400,000 ล้านเนี่ยเน้นภารกิจก็คือเรื่องเกษตรท่องเที่ยวเศรษฐกิจชุมชน ท่านประธานครับ ดูในเล่มนี้ครับ เล่มที่1นะครับเอกสารประกอบร่างพระราชบัญญัติโอนงบประมาณรายจ่ายพ.ศ.เล่มที่1ในส่วนของกรมทางหลวงครับท่านประธานครับ กระทรวงคมนาคมครับ หน้า188ครับ ไปตัดครับ งานบูรณะพิเศษ และบูรณะทางหลวงหมายเลข4025ตอนท่าเรือเชิงทะเลจังหวัดภูเก็ต1แห่ง16ล้าน ในลำดับที่89งานฟื้นฟูทางหลวง หมายเลข4034ตอนปากน้ำกระบี่ถึงเขาทองตอน2จังหวัดกระบี่อีก50ล้าน อันนี้เพียงตัวอย่างครับท่านประธานครับว่า มันเป็นงบประมาณ ที่ผมว่าจำเป็นนะครับเพราะว่า มันเป็นเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวนะครับทั้งจังหวัดกระบี่จังหวัดภูเก็ตซึ่งท่านประธานก็ทราบดีครับว่าเป็นจังหวัดที่ มีนักท่องเที่ยวก็มาแล้วเราก็จำเป็นที่จะต้องฟื้นฟูเพราะว่า โควิดเที่ยวนี้เนี่ยเราได้รับความเสียหายนะครับจาก ปัญหาการท่องเที่ยวนะครับ ไอ้อย่างเงี้ยไปตัดเขาครับท่านประธาน คราวนี้เนี่ย ไอ้ที่ไม่ควรที่ควรจะตัดด้านไม่ตัดครับท่านประธานครับผมต้องขออนุญาตได้เรียนชี้แจงท่านประธานครับว่า เรื่องนี้มันเกิดขึ้นที่จังหวัดที่ผมเป็นผู้แทนราษฎรคือจังหวัดมหาสารคาม มันก็มีงบประมาณครับ ในการก่อสร้าง ถนนยกระดับมาเพิ่มประสิทธิภาพ นะครับทางหลวงจำนวน4โครงการงบประมาณทั้งสิ้น190ล้านบาทเป็นงบปี 2563 ของจังหวัดมหาสารคาม คือถนนตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่น้องประชาชนเนี่ยและท่านประธานอาจจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะไปยกระดับอะไรก็คือถนนเดิมเนี่ยมันมีอยู่2ช่องจราจร ก็ไปขยายข้างๆครับ อีกฝั่งละ1ช่องก็กลายเป็น4ช่องจราจรเขาเรียกว่างานเพิ่มประสิทธิภาพทางหลวง งบจังหวัดมหาสารคามครับท่านประธานนะ ได้งบมานะครับ ทั้งหมดเนี่ย190ล้าน ทำถนนอยู่4สาย สายที่1ครับท่านประธานครับ ก็คือโครงการ ก่อสร้าง ยกระดับมาตรฐานและเพิ่มประสิทธิภาพทางหลวง หมายเลข 2381 นะครับตอนนาเชือกโพทองนะครับระยะทาง 2.50 กิโลเมตร งบประมาณนะครับ49งบประมาณทั้งสิ้นเนี่ย ที่ได้รับการจัดสรร50ล้าน แต่เวลาทำสัญญาจริงครับผู้รับเหมาที่ประมูลได้เนี่ย ในราคา 49.985 ล้านบาท ก็คือต่ำกว่าราคากลางไป 15,000 บาทครับ โอ้มันน่าตกใจไหมท่านประธาน50ล้านเนี่ย ประมูลไปนะครับ ต่ำไป 15,000 บาท แล้วก็ได้ผู้รับเหมาครับ ขออนุญาตเอ่ยชื่อเลยเพราะว่าอันนี้มันเป็นข้อเท็จจริงนะครับไม่กลัวโดนฟ้องด้วยเพราะเรื่องจริง คือหจก.บรบือพรเทพได้งาน สัญญา2อีกครับท่านประธานครับ มหาสารคามอีกแล้วครับทำทางยกระดับเพิ่มประสิทธิภาพทางหลวงงานก่อสร้างเหมือนกัน หมายเลข2045นะครับตอนโคกคู หนองคูโคกถึงวาปีปทุม40ล้านครับงบราคากลางเนี่ยวงเงินทำสัญญาครับ 39.985 ล้านบาท ก็คือลดราคาไป 15,000 บาทอีกครับ ผู้ชนะการประกวดราคารายเดิมอีกครับคือหจก.บรบือพรเทพ โครงการที่3ครับ หมายเลข2040ครับ ราคากลางเนี่ย50 ล้าน วงเงินประมูลไปนะครับ 49.985 ล้าน ก็คือต่ำกว่าราคากลางไป 15,000 บาทครับ ผู้ชนะรายเดิมอีกครับคือหจก.บรบือพรเทพ รายการที่4ครับ เหมือนเดิมครับทำถนนเหมือนเดิม ตอนมหาสารคามวาปีนะครับ ราคากลางเนี่ย50 ล้าน วงเงินทันสัญญาไป 49.970 ล้านต่ำกว่าราคากลางไป 30,000 บาทครับ ผู้ชนะการประกวดราคาเจ้าเดิมอีกครับคือหจก.บรบือพรเทพมันน่าสงสัยไหมท่านประธานว่าโอ้โหทำไมสารคามมัน ได้ผู้รับเหมาอยู่รายเดียวแล้วแต่ละงานเนี่ยประหยัดงบไป 15,000 บาท ยื่นซองอยู่รายเดียว คราวนี้พวกผมเนี่ยนะครับสสจังหวัดสารคามเนี่ย5 คนพรรคเพื่อไทย นะครับ ก็มีผม ยุทธพงศ์จรัสเสถียร ท่านสุทินคลังแสง ท่านชัยวัฒนาตินรัตน์ คุณหมอกิติศักดิ์คณาสวัสดิ์ แล้วก็คุณจิรวัฒน์ศิริพานิชเนี่ย พวกผมมากันยกจังหวัดพรรคเพื่อไทยเนี่ย ไม่ขาดแม้ที่นั่งเดียว ก็ปรึกษาหารือกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เอ๊ะอย่างนี้เนี่ยมันผิดปกตินะครับ ก็เลยทำหนังสือร้องไปถึงท่านผู้ว่าการจังหวัดมหาสารคาม เหตุผลในการร้องท่านประธานฟังนะครับว่าเขาล็อกกันยังไงล็อกสเปคกันยังไงครับ ก็คือ เขาก็ไปกำหนดครับบอกว่าไอ้คนที่จะมาประมูลงานเนี่ยนะครับ จะต้องเป็นผู้รับเหมานะครับ ชั้นก่อสร้างชั้นพิเศษหรือชั้น1ชั้น2แล้วก็บอกว่าจะต้องไปกำหนดงานบำรุง มีผลงานงานบำรุงประเภท Hot Mix in Place Recycling หรือถ้าภาษาพวกผู้รับเหมาเขาเรียกว่า Hot Re นะครับท่านประธาน แล้วขณะเดียวกันนะครับไปล็อกอีกครับบอกว่า จะต้องมีโรงงานผสมแอดฟันคอนกรีตหรือแผ่นเนี่ย รัศมีนะครับ ไม่เกิน100 กิโลเมตร จากสถานที่ก่อสร้าง ก็คือตรงที่ประมูลงานที่จะสร้างถนนนั่นแหละ แล้วท่านประธานครับ พอคุณไปกำหนดอย่างนี้ครับ ว่าจะต้องมี hot recycling แล้วต้องมี plant ไม่เกิน100 กิโล คนอื่นเขาเข้ามาแข่งขันไม่ได้อันนี้มันคือการกีดกันครับ แล้วขณะเดียวกันครับ แม้กระทั่งงานของกรมทางหลวงเองเนี่ยที่สร้างในลักษณะอย่างนี้เนี่ยที่ใช้งบของกรมทาง แต่ที่ผมอภิปรายเรียนท่านประธานเนี่ยมันเป็นงบจังหวัด งบมหาดไทยครับ งบกรมทางหลวงเนี่ยเขายังไม่ได้ล็อกเลยครับ อธิบดีกรมทางหลวงเนี่ยนะครับ คือนายสราวุธทรงศรีวิไลเนี่ยขออนุญาตที่เอ่ยนามเนี่ยนะครับ เพราะเป็นรุ่นพี่ผมจบวิศวะจุฬามาด้วยกันครับ มีหนังสือบันทึกสั่งการเมื่อวันที่3 กุมภาครับบอกว่าไอ้พวกงานขยายเนี่ยจาก2ช่องเป็น4ช่องงานเพิ่มประสิทธิภาพทางหลวงเนี่ย ให้กำหนดเพียงว่า1เนี่ย งานก่อสร้างทางชั้นพิเศษ หรืองานก่อสร้าง ทางชั้น1กับชั้น2ก็เข้าประมูลได้ละนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องไปจดทะเบียนฮอตรีไซคลิ่งนะครับ แต่ที่จังหวัดสารคามเนี่ยกำหนดพิลึกพิลั่นมันถึงได้ ผู้รับเหมารายเดียวทั้งจังหวัด แล้วก็ขณะเดียวกันครับท่านประธานครับ ลดราคาไป งานละ 15,000 บาท คราวนี้ท่านประธานครับ ความผิดปกติเนี่ยที่ผมว่างานนี้เนี่ยมันควรที่จะตัดออกมันควรจะเอาเงินไปช่วยโควิด ตั้งแต่วันที่6งานนี้ครับ เซ็นสัญญา13พฤษภาคม63วันที่6พฤษภาคม63ครับสสมหาสารคามทั้ง5คน ก็ได้โทรศัพท์ ไปเรียนท่านผู้ว่าการจังหวัดมหาสารคาม บอกว่าท่านผู้ว่าไอ้งานนี้มันผิดปกตินะ ท่านผู้ว่าเข้าไปตรวจสอบทีครับงบประมาณแผ่นดินเนี่ย เกิดความไม่โปร่งใสกำลังเกิดความเสียหาย ผู้ว่าท่านพูดไงหรือเปล่าครับท่านประธานนะผู้ว่าบอกว่าแกก็สงสัยแกก็เชื่อเหมือนกันนะ ผมเนี่ยกับสสทั้งหมด5คนเนี่ยไม่พอครับ โทรศัพท์ไปหา ป๋าชิงครับท่านประธาน ท่านประธานรู้จักป๋าชิงใช่ไหมครับ ท่านชัดชัยพรหมเลิศนะครับปลัดกระทรวงมหาดไทยป๋าชิงเนี่ย แจ้งป๋าชิงไปตั้งแต่วันที่6พฤษภาครับบอกป๋าชิงบอกว่าป๋าชิงต้องรีบไปตรวจสอบก่อนนะเพราะว่ามันไม่ชอบมาพากลเนี่ยนะครับเดี๋ยว มันจะเสียหายครับ ผมก็ทราบจากป๋าชิงบอกว่าได้สั่งการให้ผู้ว่าตรวจสอบแล้วครับ แต่ปรากฏว่า ผู้ว่าทั้งหนังสือครับเนี่ยพวกผมเนี่ยสสทั้งจังหวัด5คนนะครับ ไม่ใช่จิ้งจกนะครับเนี่ยสสทั้ง5คนทั้งจังหวัดเนี่ย ทำหนังสือไปถึงผู้ว่าการจังหวัด บอกว่าให้เขาไปตรวจสอบเขาไปทบทวนครับแล้วก็ให้ตอบภายใน7วันครับป่านนี้ผู้ว่ายังเงียบเลยครับ วันนี้วันที่4มิถุนาแล้วยังเงียบครับ แล้วขณะเดียวกันเงียบไม่พอครับเซ็นสัญญาไปเลยครับเมื่อวันที่13พฤษภาเซ็นรวดไปทั้ง4สัญญาครับท่านประธาน แล้วท่านประธานครับ ผมเนี่ยจบวิศวะมาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ไอ้เรื่องรู้เรื่องถนนเนี่ยผมต้องรู้อยู่แล้วไม่งั้นจะเรียนจบมาได้ยังไงครับ ท่านประธานครับ ที่ แขวงการทางเนี่ย เขาไปทำไม่ได้ทำภารการนะครับไปปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าการจังหวัดมหาสารคาม เกิดอะไรขึ้นผู้ว่ามหาสารคามคนนี้ต้องรับผิดชอบ เพราะว่าแจ้งไปหมดแล้ว แจ้งแม้กระทั่งป๋าชิงผู้ว่ายังเฉยแสดงว่าผู้ว่าคนนี้ไม่กลัวป๋าชิงเลยครับเนี่ย เขาบอกว่างาน hot recycling เนี่ยนะครับท่านประธาน ผมขออนุญาตใช้เวลานะครับเพราะว่า วันนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยให้เวลาผมเยอะครับเพราะว่า บอกว่าเอาให้เต็มที่เลยไอ้เรื่องที่มันทุจริตมันโกงเนี่ยนะครับเพราะว่า ท่านนายกอยู่ไหนเนี่ยวันนี้ไม่ฟังผมอีกแล้ว ท่านมท.1ไปไหนอีกครับ เพราะท่านนายกบอกจะจัดการเลยใครมันเนี่ยไปโกงไอ้พวกโควิดเนี่ยผมเนี่ยเอามาบอกอยู่เนี่ยจะจัดการไหม หรือเป็นเพียงลมปากพูดไปแบบนั้นนะ เขาบอกว่างาน hot recycling เนี่ยนะครับท่านประธาน เป็นงานซ่อมบำรุง เพื่อปรับปรุง ผิวทางที่เสื่อมสภาพให้กลับมาใช้ได้ แต่งานก่อสร้างถนนทั้ง4สายที่มหาสารคามเนี่ยงบประมาณ200 ล้านเนี่ย เป็นการขยายถนนครับ ถนนเดิมมัน2เลนขยายเป็น4เลน ดังนั้นเนี่ยนะครับงานส่วนใหญ่มันเป็นงานก่อสร้าง มันไม่ใช่การทำผิว นะครับแล้วบอกว่าถ้าผิวถนนเนี่ยมันเสียหายนะครับ แค่ไม่ถึงชั้นเบสนะครับถ้าชั้นเบสเนี่ยมันจะต้องใช้รีไซเคิลใช่ไหมครับแต่อันนี้ไม่ถึงเนี่ยจริงๆแล้วนะครับ มันก็สามารถ ใช้ แอสฟัลติกธรรมดาเนี่ยมาปูผิวปรับปรุงผิวได้อยู่แล้ว แล้วทำไมนะครับมันต้องไป ล็อกสเปคนะครับเอาไปใช้ hot recycling นะครับแล้วผมก็เรียนครับว่าพอคุณไปกำหนดเนี่ยแผนรัศมี ต้องไม่เกิน100กิโลแล้วต้องมี hot recycling มันถึงออกมาเป็นลายเดียวไง ทั้งจังหวัดครับได้ลายเดียว แล้วถามท่านประธานครับเรียนท่านประธานผ่านไปท่านมท.1ผ่านไปท่านนายกด้วย ว่างบจังหวัดแบบนี้จังหวัดสารคามบ้านผมครับ มีงบแบบนี้ทุกปีครับทำมาแบบนี้ทุกปีไม่เคยกำหนดเลยครับ แล้วท่านมท.1ท่านต้องไปตรวจสอบนะครับสั่งป๋าชิงให้รีบไปตรวจสอบเลยหนังสือผมเนี่ยยื่นถึงป๋าชิงก็ยื่นไปแล้วครับเนี่ย ป่านนี้ยังไม่ได้รับคำตอบเลยครับ แล้วผมก็สงสัยครับท่านประธานครับ ว่าเอ๊ะมันทำไมเนี่ย ขนาดป๋าชิงก็สั่งการแล้วเนี่ยนะครับ ผู้ว่ามหาสารคามเนี่ย แกถึงไม่ทำอะไรแกยังเฉยอยู่บอกว่าให้ตอบภายใน7 วันนะครับอันนี้มันไม่7 วันแล้วครับมันเดือนหนึ่งแล้วครับ ผู้ว่ายังเฉยอยู่ ผมไปสืบเบื้องหลังมาครับท่านประธานครับ เขาบอกว่ามันมีเบกการเมืองเนี่ย ในกระทรวงคมนาคม กับในกระทรวงมหาดไทยเนี่ย สั่งการอยู่เบื้องหลัง ผู้ว่ามหาสารคาม ถึงไม่กลัวป๋าชิง เขาให้ต่อครับมาไม่ต้องมา อย่าเพิ่งกดออดผมอีกนิดเดียวครับ กำลังตอนสำคัญเลยครับท่านประธาน ผู้ว่ามหาสารคามครับ ถึงหดหัวครับไม่กล้าตรวจสอบไม่กล้าทำอะไรเลยสสทั้งจังหวัดก็คือตัวแทนของประชาชนทั้งจังหวัดมหาสารคาม ไปร้องเรียนครับ ให้ตรวจสอบเรื่องความโปร่งใส บอกว่าให้ตรวจสอบก่อนก่อนค่อยเซ็นสัญญาผู้ว่าเฉยครับ แกกลัวครับแกไม่กล้าตรวจสอบครับ เพราะว่ามีบิ๊กเนี่ยอยู่สั่งการอยู่ข้างหลังมันถึงออกมาเป็นอย่างนี้ครับ ฝากท่านประธานต้องไป ฝากท่านประธานผ่านไปท่านนายกไปยังท่านมท.1ครับ ว่าต้องไปตรวจสอบครับใครมันไปสั่งการ ผู้ว่ามหาสารคามมันกลัวนะกลัวหนา ขนาดป๋าชิงเนี่ย สั่งให้มันไปตรวจสอบมันยังไม่ไปตรวจสอบเลยนะครับแล้วตรงนี้นะครับท่านประธานครับ อย่างนี้ทำไมไม่ตัดทิ้งไงไอ้ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย200 ล้านเนี่ย นะครับนี่ท่านมท.1ก็มาแล้วนะครับเนี่ย แล้วไอ้ที่บอกว่าไปส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยว จังหวัดภูเก็ตจังหวัดกระบี่นะครับเนี่ย เยอะแยะเลยครับเนี่ยไปตัดของเขาทิ้งครับ แล้วไอ้มหาสารคามเนี่ย ทำไมไม่ตัดทิ้งแล้วก็สสทั้งจังหวัด ไปร้องเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยครับเหมือนกับ ไปร้องอะไรครับไปร้องศาลพระภูมินะครับ ยังไม่มีคำตอบอะไรเลยนะครับท่านประธานอันนี้แหละครับคือตัวอย่างนะครับที่มาบอกว่ามันมีความไม่โปร่งใสครับในการบริหารงบประมาณ และขอแถมอีกนิดนึงครับท่านประธานครับ เพราะว่าฝ่ายค้านเนี่ยมีเวลาให้ผมเยอะ นะครับ ผมนี่เดี๋ยวเขาจะหาว่าเอ๊ะผมขึ้นมาแล้วผมไม่มีข้อมูล ท่านประธานครับ สั้นๆครับ ท่านประธานเล่ม2เนี่ยครับเนี่ย โอนงบประมาณรายจ่ายเนี่ยนะครับเล่ม2เนี่ย ผมไปดูครับท่านประธานฮะ หน้า161เนี่ยนะครับ งบของ ไอ้พวก ไอ้ซื้อรถทั้งหลายเนี่ยท่านประธานเอาผมยกตัวอย่างเนี่ยนะครับหน้า161เนี่ย รถยนต์บรรทุกนะครับดีเซล เนี่ยกระบอกสูบไม่ต่ำกว่า 2,400 ซีซีขับเคลื่อน2ล้อแบบ double cab นะครับใช้ที่ศูนย์ศึกษาประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี1คัน 868,000 ท่านประธานครับอย่างนี้เนี่ยไปตัดทำไม ผมถามหน่อย ที่ไอ้เรื่องรถเช่าท่านประธานครับ วันนี้มันมีมหกรรมความไม่โปร่งใส ท่านประธานทราบไหมครับหน่วยงานของราชการทุกวันนี้เนี่ย ผมว่าโง่หรือแก้โง่ครับ ทำยังไงท่านประธานครับอธิบายไม่ยากเลยอย่างเมื่อกี้เนี่ย เวลาไปเช่าเสร็จเนี่ยประธานก็คือรถ4ประตู ไอ้รถกระบะ4ประตูแหละ ถ้าไม่โตโยต้า ไอ้วีโก้ก็เป็นอีซูซุดีแม็ก4ประตูแหละราคาประมาณ 900,000 เอาง่ายๆท่านประธาน วิธีการครับ ตำรวจเนี่ยสำคัญที่สุดเลย นายกไปไหนฟังดูหน่อยนะครับจะไปจัดการทุจริตต้องมาฟังผมครับ วันนี้ท่านประธานครับ ท่านประธานไปสิครับตามสถานีตำรวจ ไม่ว่าภูธรไม่ว่านครบาลครับ โอ้โหท่านประธาน ผมเนี่ยไปสถานีตำรวจตอนที่มีเรื่องวิวาทะไอ้ทางด่วนในสภาไปแจ้งความครับเข้าไปที่สน.มักกะสันเนี่ยโอ้โหท่านประธานห้องน้ำนี่เหม็นมากครับ รั่วเลยครับ เหม็นมากฝนตกหลังคาก็รั่วครับเหม็นไม่มีเงินซ่อม แต่มีเงินเช่ารถท่านประธาน เช่ารถสายสืบรถยาเสพติดรถธุรการรถขนผู้ต้องหาไปเช่าอะไรกันนักกันหนา วิธีการเขาทำยังไงท่านประธานง่ายนิดเดียวครับไอ้อย่างนี้เนี่ยซื้อเนี่ยตัดทิ้ง เช่าก็เช่าไงท่านประธานอย่างเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างเนี่ย รถ4ประตูนะครับราคาประมาณ 900,000 หน่วยงานหลายหน่วยงานครับเอาตำรวจนี่หนักสุดเลย ก็ไปเช่านะครับ เดือนละ 18,000 บาท60 เดือน5 ปีครับเดี๋ยวนี้ รวมไปเสร็จก็ประมาณ 900,000 นั่นแหละท่านประธาน เสร็จแล้วก็ บริษัทรถเช่าก็เอารถคืนไปใช่ไหมครับ ตำรวจเหลือกระทรวงยุติธรรม นะครับหลายหน่วยงานทั้งหลายแหล่เนี่ย ก็ไปเช่าใหม่ ไอ้บริษัทรถเช่าครับ ก็เอารถกลับคืนไปท่านประธาน ก็ไปขายท่านประธาน ท่านประธานรถมันเยอะแยะมันไม่ได้ใช้รายงานมากนี่ครับ 900,000 ขาย 450,000 กำไรหน่อๆ 450,000 ท่านประธาน ถูกไหมครับเอาไปขายต่อกำไร 450,000 แล้วผมถามครับว่าวันนี้เนี่ยนะครับเนี่ย ใครกันแน่ที่มันโง่บริษัทที่ให้เช่ารถโง่หรือ รัฐบาลโง่ตำรวจโง่นะครับที่ไปใช้วิธีการเช่าแบบนี้ แล้วไอ้โรงเรียนเขาเนี่ยเขาซื้อขาดครับ เพื่ออะไรครับเพื่อที่จะเอารถเนี่ยไปใช้ไปตัดเขาครับแล้วทำไมทีรถเช่าคุณไม่ตัดเนี่ยผมถามหน่อยหรือมันมีอะไร แล้วท่านประธานครับ ถ้าคุณไม่แก้ไขนะ งบ64เข้าเนี่ยผมจะมาแฉอีกว่ามันมีบริษัทอะไรชื่ออะไรในข้อมูลผมมีหมดเพียงแต่ว่าอันนี้คือตัวอย่างผมเกินเวลาท่านประธานมาแล้วเนี่ยนะครับ5 นาที ก็ด้วยความเคารพท่านประธานครับว่าเกรงใจท่านประธานสุชาตินะครับ ก็เลยต้องขอกราบเรียนท่านประธาน2เรื่องครับไอ้เรื่องถนน งบมหาดไทยงบผู้ว่างบจังหวัดนะครับ แล้วก็เรื่องรถเช่าเนี่ย ฝากไปถึงท่านนายกฝากไปถึงรัฐบาลว่าวันนี้เงินคุณก็ไม่มีคุณไปตัดเนี่ยแต่ไอ้ควรตัดมันไม่ตัดดันไปตัดไอ้ที่ไม่ควรจะตัดนะครับ ขอขอบคุณครับท่านประธานครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ